สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่พี่สองสามสี่บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับผมจะส่งไปรษณีย์ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะครับผมสามต้น จะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรอะไรได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้าเดี๋ยวมีออเดอร์สาวสุดสวยสุดน้องก้อยรับสายนะครับพี่พี่เริ่มกันที่ต้นนี้เก้าแท็บแฮะเก้าทับครับพี่ต้นใหญ่ๆเลยนี่เลยจ้ะด่างสวยๆเก้าทับด่างครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไซส์ใหญ่ต้นโตนี้เลยครับผมเก้าทับหนึ่งร้อยบาทครับพี่จัดไปสวยๆงามๆตามท้องเรื่องนะครับผมเก้าทับร้อยเดียวร้อยเดียวสวยๆเลยพี่ต้นใหญ่เนาะนี่เลยเก้าทับหนึ่งร้อยบาทหลวงตาเมืองครับพี่ด่างสวยๆเช่นกันนี่เลยจ้ะหลวงตาเมืองหนึ่งร้อยบาทจากกระด่าง ห้าจุดห้า นิ้วเท่ากันหมดนะครับผมเนาะอ่ะ ดารานพรัตน์ครับผมนี่เลยป้ายสวยๆครับพี่ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทจ้ะดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทและเพชรจอมทอง เพชรจอมทองหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ด่างสวยๆด่างงามๆต้นนี้เลยจ้ะเพชร จอมทองร้อยเดียวร้อยเดียวราศีมีนต้นนี้หน้าดั้งเดิม original นะพี่เนาะราศีมีนหนึ่งร้อยบาทจ้ะ และมีณเมืองนนท์ หน้าหวานหวานครับพี่อันนี้หน้าชมพูนะหน้าหน้าเดิมหน้าเดิมครับพี่หน้าเมืองนนท์หนึ่งร้อยบาทครับพี่หน้าชมพูทองเนาะเดี๋ยวจะตอนตอนไอ้หน้าทอง เขาจะเปิดมาตอนโตครับพี่นี่เลยจ้ะ หน้าเมืองนนท์ร้อยเดียวและอันนี้น้ำเมืองนนท์เป็นน้ำเมืองนนท์หน้าแผงนะครับพี่หน้าน้ำเมืองนนท์หน้าแผงเนาะนี่เลยสวยๆหลอดใหม่ก็ด่างมาเลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะ น้ำเมืองนนท์หน้าแผงหน้าแผงนี่เลย และปราสาทเพชรแดงแดงครับพี่แดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงเจ๋ปราสาทเพชรตัวนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทปราสาทเพชรนะครับผม ใบกลมปะครับเจ้าปอแก้วหนึ่งร้อยบาทจ้าสวยๆเลยนี่เลยครับใบกลมปะครับร้อยเดียวเจ้าปอแก้วครับผม สีกาญจนาภิเษกครับพี่สีกาญจนาภิเษกเจนสองนะหน้าชมพูนี่เลยครับพี่เข้มเข้มหวานหวานครับผมสองร้อยบาทจ้ะสีกาญจนาภิเษกเจนสองด่างสวยๆครับผมและมีไม้ใหม่ครับผมชื่อว่า Pink Ultimate นะครับพี่นี่เลยตอนโตสวยมากแบบนี้แบบนี้นี่จ้ะ Pink Ultimate สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่งนะ Pink Ultimate Pink Ultimate สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ Pink Ultimate สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนี่เลยนี่เลยสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันจ้ะ Pink Ultimate ต้นที่สองและด้านใน เหลือต้นเดียวแล้วครับพี่แสงทองคำครับพี่แสงทองคำนี่เลยไม้ด่างเหลืองทองนะพี่สวยๆและตอนโต เขาจะกัดเม็ดแดงไร่ออกมานะพี่คือแดงตัดเหลืองทองและพื้นใบเขียวสวยมากชื่อว่า แสงทองคำครับพี่สามร้อยบาทจ้ะเหลือต้นเดียวแล้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วแสงทองคำสวยๆเลย แม่ฟ้าหลวงอันนี้ไม้หน่อนะพี่ไม้หน่อไซส์ใหญ่ต้นใหญ่นะครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นี่คือล้นและไม่ต้องพูดถึงนะพี่นี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตแม่ฟ้าหลวง ไม้แยกหน่อต้นนี้เขาสามร้อยบาทครับพี่สวยๆต้นใหญ่นี่เลยเอาไปอัพลงกระถางใหญ่ๆได้เลยแปดหรือสิบได้เลยเนาะแม่ฟ้าหลวงไม้หน่อด้วยไม้หน่อปากติดหัวติดเขี้ยวสวยๆโตไวครับผม ปีศาจแดงไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเฮกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่แต่ต้นนี้ใหญ่เป็นบอกว่าเป็นปีศาจแดงใหญ่แม่พันธุ์แล้วหน้าดำแดงตัดกันเข้มๆนะครับผมนี่เลยจ้ะ ปีศาจแดงสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้ สวยๆไซส์ใหญ่ปีศาจแดงนี่เลยจ้า หน้าดำแดงครับพี่หน้าของแท้หน้าแท้ original นะพี่เนาะสี่ร้อยห้าสิบบาทใหญ่ๆเบิ่มๆปีศาจแดง มาข้างด้านนี้มีสีเลิกงามครับผมสีเลิกงามหนึ่งร้อยบาทครับพี่พี่นี่เลยป้ายเหลืองด่างเหลืองออกมาแล้วสีเลิกงามเดี๋ยวเม็ดแดงเขาจะมาตโตนะสำหรับสีเลิกงามนะครับผม หนึ่งร้อยบาท ดาริกาครับพี่บอนด่างสวยๆนี่ครับผมตัดกับเม็ดแดงพื้นใบเขียวดาริกา หนึ่งร้อยบาทจ้ะดาริกาสวยๆ พระธาตุพนมบอนด่างเม็ดสีเริ่มมานะพี่นี่เลยเปิดด่างแล้วสวยๆพระธาตุพนมหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สวยๆพระธาตุพนมนะครับผมพระธาตุพนมเนาะหนึ่งร้อยบาทเลยสวยๆจ้ะ เพชรเจ็ดสีไซส์ใหญ่ต้นโตครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตเพชรเจ็ดสีหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทเพชรเจ็ดสีใหญ่เพชรเจ็ดสีใหญ่เนาะ แล้วก็มีอ่าต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยสวยๆครับพี่ อ่าซับปูนผลหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทซับพูนผลสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้า ดารานพรัตน์อ่าต้นนี้หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองนะครับพี่เนาะต้นที่สองใส่ number มาให้เรียบร้อยขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ต้นหนึ่งดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาท ต้นที่สองครับพี่และ อ่าหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่หลวงตาเมืองหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองหลอดใหม่ด่างออกมาเลยแบบนี้นี้สวยๆครับผมหลวงตาเมือง หนึ่งร้อยบาทต้นที่สอง มาทางด้านนี้ครับพี่มี อ่าดาราให้สวยหนึ่งต้นเนาะดาราหนึ่งร้อยบาทต้นที่สามครับพี่ดาราหนึ่งร้อยบาทต้นที่สามดารานพรัตน์นะครับผม เจ้าสาวเจ้าสาวสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า ป้ายงามๆครับพี่เจ้าสาวสวยหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สวยๆเลยเจ้าสาวต้นนี้นะร้อยเดียวร้อยเดียวจัดไปจ้ะพี่จ๋า อ่า อ่าเทพสายลุงครับพี่เทพสายลุงสวยๆเทพสายลุงต้นนี้ขอร้อยเดียวเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทเทพสายรุ้งหน้าด่างสวยๆหนึ่งร้อยบาทร้อยเดียวร้อยเดียวจ้ะและต้นนี้สาวนครชัยหนีฮะสาวนครชัยศรีฮะถูกแล้วครับพี่สาวนครชัยศรีหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สาวนครชัยศรีสวยๆหนึ่งร้อยบาทครับผม ต้นนี้จ้าอ่ามาทางด้านนี้มี อันนี้มหาราชมหาราชแต่เหมือนจะมีใหญ่กว่านี้อยู่ตู้นู้นไหมเดี๋ยวผมดูให้แล้วกันนะพี่นะมหาราชเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตู้หน้าเดี๋ยวไปตู้หน้า ถัดมาก่อน ดารานพรัตน์สวยอีกแล้วครับพี่นี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยบาทต้นที่สี่ครับพี่ดารานพรัตน์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สี่เนาะ แล้วก็มีมาไม้ไม้เหลืองกันหน่อยครับพี่ไม้เหลืองไม้เหลืองไม้เหลืองไม้แรงกันหน่อยครับพี่ออปติมัสครับผมนี่เลยหน้าสวยๆมาแล้วแบบนี้แบบนี้ครับพี่ ออปติมัสงามๆอ่าต้นนี้ขอห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ออปติมัสห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่งแล้วก็ออปติมัสห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองโตมาสวยงามอารามแท้แลตำหนึ่งสวยแน่ แม่จ๋าจะพี่ไม้ใหม่ไม้แท้เนาะออปติมัสจ้า ป้ายชมพูสวยๆเข้มๆแจ่มๆครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าปฐมนนท์นะครับผมปฐมนนท์ไม้จำนวนน้อยนี่เลยจำนวนน้อยจ้านี่เลยต้นนี้ปฐมนนท์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไซส์นี้ฟอร์มนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยป้ายชมพูตัดกันแจ่มๆใบสวยแข็งแรงนะครับพี่ปฐมนนท์ไม้น่าเก็บอีกหนึ่งต้นเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ อ่าบังเกิดเก้าบังเกิดเก้าสวยๆนี่เลย ห้าจุดห้า ล้นๆฟูๆครับผมด้านข้างครับพี่นี่เลยป้ายสวยป้ายแจ่มบังเกิดเก้า สามร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งนี่เลยสวยๆไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอหันแนวอ่ะต้นที่สองครับพี่ต้นนี้ต่อเนื่องกันไปเลยครับผม บังเกิดเก้า สามร้อยบาทต้นที่สองใบอ้วนกลมตุ๊บตับตุ๊บตับครับพี่ผ่าชิ้นใหญ่ครับพี่บังเกิดเก้าเป็นรุ่นอ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผ่าผ่าชิ้นใหญ่ผ่าชิ้นใหญ่ใบใหญ่นี่เลยโตไวมากโตไวมากต้นที่สองครับพี่สามร้อยบาทบังเกิดเก้าจ้าและด้านในเป็นเทพพระสุธาครับพี่หน้าสวยๆเลยนี่เลยเหลืองตัดเขียวครับพี่งามๆเทพพระสุธาสามร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งเทพพระสุธาสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะนี่เลยครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันจ้ะ และเทพพระสุธาต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยครับผมสวยๆครับผมสามร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเทพพระสุธาต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองหลอดใหม่มาแล้วหลอดด่างนะครับพี่รับประกัน confirm confirm หลอดใหม่ ด่างสวยๆเลยครับผม และต้นนี้ครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่หน้าสวยๆงามๆเลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ใบตรงกลางนี่จ้ะ มีความแบบว่าแดงๆส้มๆมาตรงใจกลางด้วยนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์อ่า และด้านหน้านี้ครับผมอ่าพันขุนผาครับพี่นี่เลยไม้ด่างขาว แดงไม้ด่างขาวแดงขอบใบออกอมม่วงๆนะพี่เนาะพันขุนผาหน้าสวยสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ไม้ใหม่เด้อไม้ใหม่ไม้ใหม่สองร้อยบาทนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ชื่อว่าพันขุนผาสองร้อยบาทจัดไปจัดไปจ้า แม่ฟ้าหลวงสวยๆต้นนี้หน้าชมพูตัดเขียวแจ่มๆครับพี่แม่ฟ้าหลวงต้นนี้ขอสามร้อยบาทครับพี่หน้าเขียวชมพูตัดกันสวยๆสามร้อยบาทงามๆแม่ ฟ้าหลวงจ้ะและมีด้านข้างกันนี้ครับผมอ่ะวางก่อนครับพี่นี่จะ ดาวอาเขียวแดงตัดกันเข้มๆครับพี่ลิ้นมังกรไฟครับผมลิ้นมังกรไฟใบมันเงามากนี่เลยครับผมเขียวแดงตัดกันแจ่มแจ่มลิ้นมังกรไฟสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สวยๆเลยจ้า บัวสวรรค์สวยๆครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยครับผมต้นที่หนึ่งเนาะบัวสวรรค์หนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งนี่เลยใบใหม่เพิ่งกลางใบนี้ใบนี้ป้ายสวยๆเอามาเลยบัวสวรรค์หนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่งบัวสวรรค์สวยๆหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้าหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยหลอดใหม่หลอดใหม่เหมือนจะป้ายออกมานะพี่เนาะหลอดใหม่ป้ายจากป้ายจ้าหนึ่งร้อยบาทต้นที่ สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยอัพ ห้าจุดห้า ไว้ให้เรียบร้อยแล้วบัวสวรรค์สวยๆศิราหุ้มทองครับพี่หน้าเขียวขาวใบใหม่เปิดเหลืองทองโฟกัสกันใกล้ๆแบบนี้นี่เลยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดเปิดออกเหลืองเหลืองทองทองนะครับผมศิราหุ้มทองต้นนี้เขาสองร้อยบาทครับผม ห้าจุดห้า นิ้วด่างสวยๆเลยศิราหุ้มทองใบดกมากใบดกมากต้นนี้ครับผมนี่เลยสองร้อยบาทจ้ะ และต้นใหญ่ไซส์โตทับทิมทองครับพี่ต้องบอกว่า <laughs> ต้นโตจริงอ่ะเดี๋ยวผมยกให้ดูด้านข้างนี่ทับทิมทองใหญ่ครับพี่ด้านข้างจ้ะนี่เลยครับผมต้นใหญ่ไซส์โตจริงขอร้อยห้าสิบครับพี่ ร้อยห้าสิบบาทเพราะอันนี้ต้นใหญ่จริงหนึ่งร้อยห้าสิบบาททับทิมทองใหญ่ไซส์โตสวยๆเลยครับผม และตรงนี้มีมหาชัยครับผมมหาชัยมหาชัยนี่เลยหน้าเขียวตัดแดงเลยสวยครับพี่นี่เลยอุตสาเดี๋ยวก่อนรอก่อนอุตสามันนี้ก็สวย อ่ะหนึ่งร้อยบาทครับพี่ตัวนี้มหาชัยร้อยเดียวร้อยเดียวจ้ะนี่เลยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยมหาชัย หนึ่งร้อยบาทและตรงนี้สวยจริง อุสามณีกัดสีสวยเลยครับพี่นี่เลยครับผมแบบนี้แบบนี้อันนี้มีสองต้นในกระถางนะครับผมนี่จากด้านข้างหมุนให้ดูกระถาง ห้าจุดห้า มีสองต้นครับพี่มีสองต้นคู่สองต้นคู่แล้วก็กัดสีที่สวยแล้วแบบนี้แบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ อุสามณีสองต้นคู่ในกระถางกัดสีมาแล้วจ้าร้อยห้าสิบพอสวยสุดคุ้มเลยต้นนี้กระถางเดียวแพ็คคู่ และต้นนี้สวยขยี้ใจครับพี่นี่จ้ะเรกาซี่สวยขยี้ใจต้นนี้ต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยสวยต้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเห็นมุมนู้นอีกต้นต้นหนึ่งสวยๆเลยเดี๋ยวขึ้นให้ชมครับผมอ่ะเรกาซี่ด้านข้างครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่ง นี่จ้ะสองสามสี่บารมีบอนครับพี่ขึ้นบอนสีเป็นต้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรแบบนี้ขึ้นแล้วเลือกได้เลยครับผมเลือกได้เลยเนาะ ไม่ต้องกลัวจ้ะไม่ต้องกลัวไม้ตรงปกสวยของแท้แน่นอนแล้วไม้ใหญ่ไซโตอ่ะต้นนี้ ต้นที่สองครับพี่เรกาซี่นี่จ้ะหลอดใหม่มาแล้วพี่ดูความหลอดใหม่พี่ดูความหลอดใหม่นี่เลยเป็นไง เขียวป้ายตัดมาเลยครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่เรกาซี่สวยขยี้ใจหันแนว และ และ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 เดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ดไปร่างก่อนนะครับผมอ่ะต้นนี้โชคร่ำซำครับพี่โชคร่ำซำนี่เลยอันนี้คือหน้าดั้งเดิม original หน้าด่างชมพูหวานๆแบบนี้นะครับพี่โชค ร่ำซำต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโชคร่ำซำ นี่เลยรูปงามนามเพราะชื่อเป็นสิริมงคลหน้าเอาเข้าบ้านยิ่งนักหันแนวโชคร่ำซำครับพี่ร้อยห้าสิบตัวนี้ขอร้อยห้าสิบสวยๆเลยอันนี้หน้าหน้าดั้งเดิม original เลยนะหน้าดั้งเดิมเลยแล้วก็มีอันนี้เทพสายลุงครับพี่ไม้เป็นไม้ใหญ่นะเดี๋ยวผมให้ดูความด่างของต้นแม่ก่อนมีหน่อด้วยไม้ใหญ่มีหัวมีหน่อนะผมเทพสายรุ้งใหญ่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมยกก่อนนี่หน่อครับพี่หน่อด้านข้างเนาะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไซส์ใหญ่คือหน้าแม่สวยครับพี่คือหน้าแม่สวยเทพสายรุ้งใหญ่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่พร้อมหัว พร้อมหน่อนี่เลยพร้อมแม่สวยๆฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งแบบนี้สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะเทพ สายรุ้งอ่าและก็มีคุณหญิงทองม้วนนะครับผมกัดสีสวยแล้วครับพี่พี่ ต้นนี้ไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยบาทครับพี่คุณหญิงทองม้วนนี่จ้ะด้านข้างให้ดูสวดทรงองค์เอวนี่เลย หนึ่งร้อยบาทคุณหญิงทองม้วนกัดสีสวยแล้วครับพี่นี่เลยใบก็เริ่มม้วนแล้วนะใบก็เริ่มม้วนแล้วใบเริ่มม้วนแล้วนี่เลยสวยๆจ้ะด้านข้างน้องผมเห็นมณีจันทร์เลยสวยเดี๋ยวพี่เปิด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  อ่า อ่าเดี๋ยวก่อนขึ้นมณีจันทร์ขอมหาราชก่อน <laughs> ว่าจะขึ้นให้ดูเจอพอดีเลยครับพี่เจอพอดีเลยอ่ะมหาราชนะครับผมนี่เลยต้นนี้ต้นใหญ่ไซส์โตหน้าสวยๆมหาราชหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวกระถาง ห้าจุดห้า หลอดใหม่มาแล้วมหาราชใหญ่สวยสวยและต้นนี้นี่จ้ะมณีจันทร์อันนี้ไซส์หกนิ้วนะพี่ฟอร์มหกนิ้วนะฟอร์มหกนิ้วนี่เลยจ้ะ มณีจันทร์กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วต้นนี้ขอ สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่อย่างสวยอย่างเด็ดเลยแหละต้นนี้ต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่นี่เลยด่างสวยเบสสีมาแล้วแจ่มแจ่มมณีจันทร์กระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่เลยสวย สุดคุ้มเกินราคาครับพี่นี้จ้ะ อันนี้อุ้มลงสิบได้เลยนะพี่อุ้มลงสิบได้เลยนะต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก ด่างสวยๆเลยจ้าด่างสวยๆหน้าหวานๆต้นนี้เม็ดสีสวยมาแล้วสุดแจ่มครับพี่ต้นนี้บุษลินครับพี่บุษลินนี่เลยหน้าสวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหัวสั่นดอกแดกดอกแดกครับพี่มือผมสั่นเองไม่มีอะไรลมไม่ได้พัดอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตั้งนิ่งๆก่อนเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบุษลินครับพี่บุษลินหน้า สวยๆเลยนี่จ้านี่จ้า อ่าและด้านข้างกันนี้ครับพี่ด้านข้างกันนี้ต้นนี้นี่เลยมงคล จักรยานแฮะมงคลจักรวาลมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยไม่ใช่มงคลจักรวาลครับผมสวยๆนี่เลยไม้ด่างไม้หอกสี่ร้อยบาทครับพี่ต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วสวยสุดแจ่มนี่เลยมงคล จักรวาลครับพี่ชื่อยิ่งใหญ่เหลือเกินชื่อยิ่งใหญ่เออเราไม้หน้าสวยด้วยนะไม้หน้าสวยด้วยนะชื่อยิ่งใหญ่ไม่พอไม้หน้าสวยด้วยมงคล จักรวาลจ้า ถัดมาด้านนี้เป็นใบกลมปลาคาร์ฟครับพี่ต้นนี้ไซส์โตขึ้นมาขอร้อยห้าสิบครับพี่เจ้าปอแก้วเจ้าปอแก้วใบกลมปลาคาร์ฟไซส์โตครับพี่กลมป๊อกเลยครับพี่นี่เลยกลมจริงๆดูดิเป็นไงไงกลมไหมกลมไหมใครชอบไม้ใบกลมนะพี่เหมือนผมผมก็ชอบไม้ใบกลมนะพี่นี่เลยจัดได้จากต้นนี้นี่เลยผมก็ตอนนี้ฟอร์มๆอยู่ก็จะมีแยกออกคัดๆไปหลายต้นอยู่นะพี่เอาไปรวมให้ได้เป็นตู้หนึ่งเนาะคือเป็นไม้ใบกลมล้วนเลยอ่าเดี๋ยวสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้ชมครับพี่ตอนนี้ขอค่อยๆทยอยคัดก่อนอ่ะอย่างต้นไหนปล่อยได้ก็ปล่อยแบ่งได้ก็แบ่งนะครับพี่เนาะอย่างต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม้ใบกลมด่างปะครับเจ้าปอแก้วจ้ากลมจริงๆต้นนี้ไม้แผงครับพี่ปราสาททองแผงป้ายด่างครับพี่นี่เลย เขียว ป้ายแดงด่างแดงนะครับผมปราสาททองแผงต้นนี้ต้นนี้ไซส์สวยเลย ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่ สวยๆปราสาททองแผง เขียวป้ายแดงสุดแจ่มครับผม และพรหมพิมาน สวยจัดประหลัดบอกเพราะประหลัดลาออกแล้วยังกลับมาบอกว่าสวยจัดกับแม่พันหนึ่งหมื่นสองพันบาทของผมครับพี่ต้นนี้ผมขอแบ่งให้หนึ่งร้อยบาทครับพี่ <laughs> แม่พันหมื่นสองเมื่อสองปีที่แล้วครับพี่เนาะได้มาตอนราคาแรงเลยอะผ่าซ้ำผ่าแล้วผ่าอีกก็ไม่รู้ว่าคืนทุนหรือยังแต่ก็แบ่งครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่แบ่งในราคาร้อยเดียวเนาะพรหมพิมานสวยสวยจ้า อาสนใจต้นไหนกิ้งกลางเลยเด้อศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทร add ไลน์ด้านล่างนี้นะครับผม เอาไปเรื่องสาวสุดสวยที่สุดน้องก้อยพร้อมรับสายแล้วจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพี่ขอบคุณและสวัสดีจ้า